ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติค่ะก็ได้มีการติดตามความก้าวหน้าแล้วก็วางแผนสำรองน้ำต้นทุนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะโดยคาดว่าทั้งสามโครงการเนี่ยก็จะช่วยสำรองน้ำต้นทุนของจังหวัดภูเก็ตได้ว่า ศูนย์จุดแปดห้า ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีกันเลยค่ะ โดยนายสราวุฒิชีวประเสริฐค่ะรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็เปิดเผยหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าแล้วก็ติดตามผลการศึกษาของโครงการว่าขณะนี้ค่ะสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการศึกษาแผนหลักแบบบูรณาการเพื่อการบรรเทาอุทกภัยแล้วก็ภัยแล้งพื้นที่เฉพาะเกาะภูเก็ตค่ะแล้วก็ได้มอบหมายให้มหาวิทยาลัยนเรศวรแล้วก็กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการศึกษาในด้านการจัดทำแผนแล้วก็แนวทางการบริหารจัดการน้ำที่ครอบคลุมตามแผนการบริหารจัดการน้ำทรัพยากรน้ำ ยี่สิบ ปีทั้งหกด้านตลอดจนรวบรวมจัดลำดับความสำคัญแผนปฏิบัติการระยะเร่งด่วนระยะกลางแล้วก็ระยะยาวของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะแล้วก็มีการวางโครงการเบื้องต้นสำหรับโครงการที่มีความเร่งด่วนตามแนวทางการแก้ปัญหาตามแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
อืม
ยี่สิบ ปีทั้งหกด้านเนี่ยอย่างน้อยหกโครงการค่ะซึ่งก็มีหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนเข้ารวมในกิจกรรมสร้างการรับรู้ผ่านสื่อครั้งที่หนึ่งในโครงการนี้นะคะโดยเฉพาะพื้นที่เกาะภูเก็ตเนี่ยว่าห้าสิบคนเลยค่ะ
อืม อืมนะครับทางนี้สำนักงานจังหวัดภูเก็ตเนี่ยสำหรับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำต้นทุนรวม แปดสิบจุดเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรคาดว่าจะมีความต้องการใช้น้ำรวม แปดสิบเจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และก็ในและก็ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม คาดว่าจะมีความต้องการใช้น้ำถึง หนึ่งร้อยสี่จุดเก้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตรโอ้โหเกินกว่าน้ำที่เก็บเลยครับน้องยอม
นั่นเลยค่ะ
นะครับน้ำต้นทุนนะนะทำให้แหล่งน้ำต้นทุนปัจจุบันไม่เพียงพอต่อความต้องการในการใช้น้ำในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
ค่ะการสำรองน้ำต้นทุนของจังหวัดภูเก็ตในช่วงฤดูฝนนี้นะคะก็เพื่อรองรับความต้องการในช่วงฤดูแล้งนี้แหละก็ต้องมีการบริหารจัดการน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจหลักของจังหวัดภูเก็ตแล้วก็ของประเทศต่อไปนะคะเดี๋ยวเราฟังเสียงสัมภาษณ์กันแล้วค่ะ
ถ้าการใช้น้ำเป็นไปตามที่เราคาดเนี่ย เราจะรอดได้ด้วยอะไร เราต้องทำอะไรบ้าง นะครับ อันที่สองครับก็คือว่าเมื่อมีแผนแล้วเนี่ยถ้าสถานการณ์เป็นไปตามที่เราคาดเนี่ย เราต้องพยายามขับเคลื่อนงานที่เราต้องดำเนินการให้ได้ ตามแผน นะครับ จะเห็นว่าภูเก็ตเนี่ย เราไม่ได้ขาดตัวน้ำท่านะครับ แต่ว่าการที่เป็นสภาพภูมิประเทศแบบนี้นะครับ มันก็เป็นข้อจำกัดที่เราจะเอาน้ำที่มันฝนแต่ละครั้งที่มันตกมามาใช้ประโยชน์ให้ได้เนี่ยมากที่สุดเนี่ยอันนี้คือข้อจำกัด
ครับ เอาละครับจากภูเก็ตนะครับ